ค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องที่ได้ไปคว้าเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ค่ะ เข้ามาประดับในวงเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ซึ่งเฮาก็ได้ทำข่าวไปแล้วนะคะ ในมื้อวานนี้นะคะ ตอนที่บอสนกพงศกรค่ะ เพิ่นก็ได้ไปรับน้องอายค่ะ น้องสกุณาพรค่ะ พี่น้องค่ะ มาอยู่ในอ้อมอกของพ่อนกค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้อง ของคุณย่าค่ะ ที่ฟ้าเปิดนะคะ พี่น้องค่ะ ฟ้าเปิดทำให้พ่อลูกเพิ่นมาพบพ้อกันค่ะพี่น้อง ซึ่งตั้งแต่บอสนกนะคะ เพิ่นได้พบพ้อกับน้อง น้องอ๊ะอายค่ะพี่น้อง ชื่อว่าน้องอายค่ะพี่น้อง น้องชื่อว่าน้องอายค่ะ แต่ความรู้สึกนะคะ บอสนกเพิ่นได้ก็เว้าออกมานะคะ ความรู้สึกเหมือนคือเป็นลูกแท้ๆ คือบ่ได้พบพ้อกันมาเป็น 10 ปีนี่ค่ะพี่น้อง มีความฮักความผูกพันนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วมื้อคืนนี่ค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับบอสนกพงศกร บอสนุ บอสนกนะคะ เพิ่นกะ บอสตั้มนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นกะได้จัดงานรับขวัญหลานค่ะพี่น้อง ค่ะ นั่นก็คือทำพิธีผูกคอต่อแขนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ผูกคอต่อแขนรับขวัญหลาน เข้ามาอยู่ในอ้อมอกของพ่อนกพงศกร ในวงเสียงวิหคอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องคะ มื้อคืนนี้ค่ะ นั่นก็คือในพิธีนั่นนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นก็ทำเป็นไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดในงาน ในงานนั้นก็มีศิลปินรับเชิญ นั่นก็คือน้องอาร์มน้อยโรจนันท์นะคะ พี่น้องคะ เป็นศิลปินรับเชิญในงานค่ะ แต่ว่าภายในงานค่ะพี่น้อง อบอุ่นมากๆค่ะพี่น้องค่ะ เรียกเสียงน้ำตา ขนาดยายสิทธิ์เห็น ยายสิทธิ์ก็ยังมีความรู้สึกตันขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าภายในงานนั้นนะคะ อบอุ่นไปด้วยความฮัก อบอุ่นไปด้วยความแบบว่า มันบ่สามารถสิเว้าออกมาเป็นคำนี้ได้ค่ะ ความรู้สึกน่ะ มันจั่งบอสนกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ดูแลน้องอายนะคะ เหมือนลูกอีหลี เป็นภาพที่น่ารักนั่นแหมค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก่อนสิเปิดกลุ่มนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เอาลูกสาวเพิ่นไปร้องเพลง เพิ่นก็นั่งติว นั่งเข้ม นั่งคุมเข้ม ฝึกให้ลูกร้องเพลงนั่นแหมค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่น่ารักตลอดค่ะ แล้วนะคะ ภายในงานค่ะพี่น้องค่ะ บอสนกของเฮานะคะพี่น้อง เพิ่นกะ ภายในงานนั้นค่ะพี่น้องคะ กะมีพ่อๆ แม่ๆ คนที่ติดตามความเป็นมาของน้องอายนี่ค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ต่างก็ให้ความสนใจเด้ค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่คนอื่นค่ะ จั่งเฮาจั่งซี้ ก็รอค่ะพี่น้องค่ะว่าภายในชั่วข้ามคืนน่ะค่ะพี่น้องค่ะ น้องอายของเฮาก็สร้างปรากฏการณ์ มีพ่อๆ แม่ๆ บ่คันได้เป็นอันหยังดอกค่ะ คือเพิ่นก็เมตตาแหมค่ะ มีพ่อๆ แม่ๆ ที่เมตตาอีหล่า มอบมาลัยน้ำใจ มอบเงินค่ะ ซึ่งโอนเข้าบัญชีของพ่อเพิ่น ของพ่อนกนะคะพี่น้องค่ะ เป็นจำนวนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งก็อยู่หน้าไลฟ์หน้าเวทีนะคะพี่น้อง ก็ได้เงินจำนวน 20,000 ปลายๆ ค่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์รายละเอียดตรงนี้จำบ่ได้เด้อค่ะ มีสอง แต่ว่า 20,000 นี่เป็นต้นค่ะ 20,000 กว่าบาท แล้วพ่อนกเพิ่นก็บอกว่า เงินจำนวนนี้เป็นก้อนแรกที่หนูมอบให้ปู่กับย่าค่ะ ให้ปู่กับให้ย่าน่ะ ให้พร ให้หลานน่ะ ให้เจริญรุ่งเรือง ย่าเพิ่นก็ได้ให้พรหลานน้อย หลานน้อยก็ซื้อ พ่อนกเพิ่นก็บอกให้เอาพานเงินนะคะพี่น้องคะ เข้าไปกราบเท้าของคุณย่า ภาพนั่นค่ะพี่น้องคะ เป็นภาพที่สุดจะกลั้นน้ำตาอีหลีค่ะพี่น้อง มันมีความรู้สึกเลยค่ะ จากเฮาที่บ่มีอีหยังนี่แหมค่ะพี่น้อง จากแบบว่าเงินขาดก็ขาดมือนี่เนาะค่ะพี่น้อง ถือว่าแล้วมื้อหนึ่งแค่คืนหนึ่งนะคะพี่น้อง พลิกชีวิตกลับคืนมาค่ะ แล้วน้องก็ทำได้นั่นแหมพี่น้อง ทำได้แล้วน้องก็เลยได้มอบเงินนั่นให้กับคุณย่า เป็นเงินก้อนแรกในชีวิตของน้องอายนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจค่ะพี่น้อง แล้วส่วนที่พ่อๆ แม่ๆ ที่เมตตาอีน้องอีหล่าน้องอายนะคะ ที่มอบเข้าทางบัญชีพ่อนก พ่อนกก็สิเอาไปฝาก พาน้องพาลูกสาวไปเปิดบัญชี เป็นบัญชีเงินก้อนแรก ให้สำหรับน้องอายค่ะพี่น้องค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีหยังที่เกินคาดเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ภายในแค่บ่กี่มื้อนี่แหมค่ะพี่น้อง จากเด็กน้อยผู้หนึ่งที่อยู่ผู้เดียวกับย่า ก็ถือว่าอยู่ ก็บ่แม่นว่าอยู่ผู้เดียวดอกค่ะพี่น้อง อยู่แบบว่าบ้านของน้องน่ะอยู่ห่างจากหมู่บ้านค่ะพี่น้อง พู้นค่ะพี่น้อง อยู่ป่ามันในดงพู้นค่ะ ที่บอสนกเพิ่นไปพ้อ พี่น้องเชื่อในบุญบ่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บุญเพิ่นมาบรรจบกัน มันมีอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต่อไปนี่เฮาก็ต้องรอ ติดตามการใช้ชีวิต รอติดตามความเติบโตของน้องอายว่าสิไปในทิศทางใดนะคะ แล้วน้องอายของเฮาสิเดินตามฝันได้สูงสุดได้ส่ำใด เฮาก็รอติดตามค่ะ รอให้กำลังใจวงเสียงวิหคนำนะคะ ที่เพิ่นได้นำเพชรมาเจียระไนจากอายุยังน้อยค่ะ แค่ 11 ปีเท่านั้นค่ะ ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงน้องอาย สกุณาภรณ์ ร้องเพลงแล้วสิขนลุกไปตามๆ กันพี่น้อง มื้อคืนนี่ค่ะ ก่อนสิขึ้นเวที ฟ้อนแหมพี่น้อง ฟ้อนก็เป็นจังหวะฟ้อนมือเพิ่น โอ้ย ฟ้อนงาม มีลูกเล่น มีการ ค่ะ เป็นเด็กน้อยที่มีพรสวรรค์ค่ะพี่น้อง พรสวรรค์ในโตมากค่ะ จั่งใดยายสิทธิ์ก็อยากให้พ่อๆ แม่ๆ เมตตาน้องอายนะคะ พี่น้องค่ะ รอติดตาม รอลุ้น รอเชียร์ค่ะ ให้กำลังใจเสียงวิหคไปตามๆ กันนะคะ พี่น้อง แล้วก็ให้กำลังใจน้องอาย สกุณาภรณ์ของเฮานะคะ รอลุ้น รอติดตามว่าน้องอายของเฮานะคะ เพิ่นสิสานฝันของเพิ่น ความฝันของเพิ่น เพิ่นอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากมีเงินให้คุณย่าค่ะ ความฝันของเด็กน้อย 10 กว่าขวบนี่แหละค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ เพราะว่าน้องอายของเฮาพ่อแม่ก็แยกทางกันค่ะ ค่ะ ที่ได้ยินมานะคะ พ่อแม่ก็แยกทางกัน ก็อยู่กับคุณย่ามา กับคุณปู่คุณย่ามานะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ บอสนกเพิ่นก็ไปค้นพบได้จั่งใดก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง ต้องเชื่อเรื่องบุญอย่างเดียวค่ะ บุญญาวาสนาส่ง มันมีอีหลีค่ะพี่น้อง บุญสัมพันธ์นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ กะขอเป็นกำลังใจให้เสียงวิหคเด้อค่ะพี่น้อง ขอกันเป็นกำลังใจให้เสียงวิหค ให้บอสนก แล้วก็ให้น้องอายค่ะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตของน้องให้สูงสุดนะคะ ค่ะ แล้วยายๆ ค่ะ จั่งยายสิทธิ์จั่งซี้ก็สิรอทำข่าว รอติดตามผลงานของน้องอาย รอติดตามเสียงวิหคค่ะ ว่าต่อไปนี่น้องอายของเฮาสิ ชีวิตของน้องสิเป็นไปจั่งใดก็รอชมรอติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ